โอ้
ตายตาย โอ๊ย บ้านก็เก่ากลิ่นก็เหม็น จะทำไงได้ ฉันก็คงต้องทนอยู่ที่นี่ไปสักพัก
เชิญจ้า
ค่ะแม่
จู่ๆก็มีคุณหนูคนหนึ่งมาอยู่ที่บ้านของฉัน
นี่ เธอมาอาศัยอยู่บ้านฉันแล้วอะเธอยังจะมายึดห้องนอนฉันไปอีกเหรอ
แล้วจะทำไมแกเนี่ยควรรู้สึกเป็นเกียรติประวัติหรือเปล่าที่คนอย่างฉันเนี่ยเลือกมานอนห้องของแก
ใช่อนาคตหนูเบลอ่ะเขาจะแต่งงานกับเศรษฐี เธอจะพูดอะไรเนี่ยระวังปากบ้างนะ ใช่ไหมลูก
จริงค่ะแม่
นี่ออกไปได้เลยไปไปไปหนูเบลเขาจะพักผ่อนไปเลยไป
อุ๊ยป้าคะอุ๊ย อืม เอ้ยนี่ แดเนียลลูกสาวป้าเนี่ยเขาเป็นอะไรเนี่ยฮะ
พูดเบาๆหน่อยสิลูกสาวของป้าฉันเนี่ยบ้าซีรีส์เกาหลีจะตายเขาหวังว่าเขาจะแต่งงานกับพวกเศรษฐีนั่นแหละ
แล้วป้านายเขาก็
ป้าของฉันเนี่ยยิ่งกว่าลูกสาวของแกอีกวันๆนะแกคิดแต่ว่าอยากให้ลูกสาวของแกเนี่ยแต่งงานกับพวกคนรวยล้นฟ้าอยู่นั่นแหละ
โหสมแล้วที่เป็นแม่ลูกกันอะนี่แล้วฉันต้องทำไงเนี่ยตอนนี้นางยึดห้องนอนฉันไปแล้ว
นี่ทนหน่อยสิเดี๋ยวพวกเขาสองคนเนี่ยก็ไปกันแล้ว
พูดนะ
ใจใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
ไม่รู้ว่าเขาได้ยินปะเนี่ย
โอ้ย
ลูกชิมหน่อย
อืม
หวานลูก
ขอบคุณค่ะหวานมากนะ
ป้าคะ นี่มันไม่เกินไปหน่อยเหรอคะ ป้าเป็นแม่หรือเป็นคนใช้คะเนี่ย
นี่แกอย่ามาพูดแบบนี้นะ แกจะไปรู้อะไรฉันก็กำลังปลูกฝังการเป็นภรรยาเศรษฐีให้ลูกสาวฉันอยู่ไง เพราะว่าการเป็นภรรยาเศรษฐีเนี่ยต้องการคนดูแลแบบนี้ไง
แล้วทำไมเธอถึงต้องรอแต่งงานกับเศรษฐีด้วยอะ
ก็เพราะว่าคนที่เขาเหมาะสมกับฉันเนี่ยเขาก็ต้องเป็นทั้งคนเก่งแล้วก็มีฐานะรวยเข้าใจปะ
ใช่แล้ว
และอีกอย่างเนี่ยถ้าฉันไม่ได้แต่งงานกับคนแบบนั้นเนี่ย มันก็คงจะเสียดายรูปร่างอันสวยงามระดับนางงามอย่างฉันแน่ๆเลยอ่ะ
พอละพอละ เพอเจ้ออะ ถ้าเกิดว่าเธออยากจะรวยเนี่ยนะทำไมเธอถึงไม่ไปทำงานหาเงินเองอะ
นี่หุบปากผู้หญิงเนี่ยถึงจะทำงานเก่งแค่ไหนก็สู้กับการมีสามีรวยๆไม่ได้หรอก
ถูกค่ะแม่ค่ะ อีกอย่างเนี่ยถ้าฉันได้แต่งงานกับคนรวยๆเนี่ยนะฉันก็จะได้ไปอยู่ในคฤหาสน์หลังโตๆใหญ่ๆและฉันก็จะมีเงินใช้สบายไม่ต้องไปทำงานหาเงินให้เหนื่อยและถ้าวันนั้นจะมีพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยนะฉันจะไม่เหนื่อยเลย
นี่ ฉันว่าเธอควรไปหาหมอบ้างนะ
ไอ้นี่ ฉันว่าจริงๆอ่ะแกอิจฉาฉันมากกว่าฉันจะบอกให้นะ ต่อให้แกอิจฉาฉันไปเนี่ยมันก็ไร้ประโยชน์ เพราะทั้งชีวิตของแกเนี่ยมันเทียบอะไรกับชีวิตฉันไม่ได้เลยสักนิดจ้ะ
แล้วถ้าลูกสาวฉันรวยนะแกก็ไม่ต้องมายืมเงินลูกสาวฉันล่ะ
ว้ายว้าย
หัวหน้าครับรบกวนเซ็นเอกสารให้หน่อยนะครับ
ขอบใจนายมากนะที่อุตส่าห์ไปโทรให้
โอ้โห ขับรถหรูด้วยว่า
ไม่เป็นไรครับมันเป็นหน้าที่ที่ผมต้องทำอยู่แล้วถ้างั้นผมขอตัวนะครับ
เออว่ะ ฉันว่านะสงสัยจะเป็นทายาทเศรษฐีแถวนี้แน่เลยอะ
เศรษฐีเหรอ
ป้าป้าเป็นไรคะ
ก็เมื่อคืนนี้สิเบลไม่ได้กลับบ้านทั้งคืนเลยไม่รู้ป่านนี้จะเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วฉันจะอยู่ยังไง
ป้าคะป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวหนูกับแดนเนี่ยจะไปช่วยตามหาเองค่ะ
อ่ะนี่ มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
นี่เบลแกหายไปไหนมาทั้งคืนรู้ไหมว่าแม่ห่วงจะเป็นบ้าอยู่แล้ว
หนูก็ไปทำตามความฝันมานะสิคะแม่ แถมสำเร็จด้วยนี่ค่ะแม่
นี่แกไปบ้านกับใคร
หืมแม่ก็ใจเย็นๆก่อนสิคะเพราะว่าคนที่หนูไปมั่นมาด้วยเนี่ยเขาเป็นเศรษฐีระแวกนี้เลยนะคะแม่บอกก่อนเลยว่า รวยมาก
แกแต่งงานกับเศรษฐีเหรอ
แต่ว่าถ้าไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวหนูพาเขาเข้ามาทำความรู้จักนะคะ ที่รักค่ะเข้ามานี่เลยค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักนะคะเขาคนนี้เนี่ยคือว่าที่สามีของหนูเองค่ะแม่ เป็นทายาทบริษัทสุวรรณรา
งั้นเหรอ นายชื่ออะไรอ่ะ
อืมที่รัก
เออ นนทัศน์รัตนพงษ์บัณฑิตครับ
ฮะ นี่ นายไม่ได้นามสกุลสุวรรณวัฒน์หรอ
ก็เพราะว่าบอสบริษัทฉันเนี่ยเขามีแต่ลูกสาวไงเขาไม่ได้มีลูกชายแถมตอนนี้นะลูกสาวเขายังเรียนมัธยมอยู่เลย
อะไรนะ แต่ว่าวันนั้นจะเห็นมันขับรถหรูออกไปดิ
ก็เขาเป็นแค่คนขับรถของบอสไง
คนขับรถ อ้าวไอ้บ้าไอ้คนหลอกลวงฉันจะฟ้องแก
โอ้ยนี่ เธอจะมาใส่ร้ายฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ก็เมื่อคืนเธอเป็นคนมอมเหล้าฉันแล้วก็พาฉันไปโรงแรมเองอะ แถมยังมาคับให้ฉันใส่แหวนบ้านี่อีก
อ้าวหยุดพูด
นี่ ถ้าฉันรู้ตั้งแต่แรกว่าเธอบ้าเงินขนาดนี้นะอย่าว่าแต่มั่นเลยหน้าฉันยังไม่อยากจะมองเลย แต่ช่างมันเถอะ ไหนๆก็มั่นแล้วอ่ะก็ทนอยู่ด้วยกันไปก่อนนะ และอีกอย่างเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าฉันจะไม่มีอะไรเลยนะ
จริงเหรอ
จริงสิ เพราะว่าฉันเนี่ยยังมีหนี้ตั้งสองล้าน
สองล้านเหรอ อ้าวใครจะมีหัวแก อีจอนเฮ้ย
เอาที่รักจะไปไหนนะจ๊ะ
เบลรอแม่ก่อนลูก